สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ ติดตามยอดวิวป้าถอนบ้านกกอก กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับสำหรับช่วงนี้เพื่อนๆ เอฟ ซี สายป้าถอน และผู้เข้าชมที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กับป้าถอน สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา ยอดวิวยอดไลค์ของป้าถอน ก็ดูมีจำนวนเพื่อนๆ เอฟ ซี เข้าไปให้กำลังใจกันอย่างมากมาย ซึ่งเป็นการไลฟ์สดเป็นส่วนใหญ่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็จะเห็น ยอดวิวค่อนข้างจะสูงอยู่พอสมควร สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่คอยติดตามช่องป้าถอน คอยเป็นกำลังใจให้กับป้าถอน ตามที่ป้าถอนได้ถ่ายทอดหลายๆคลิป ก็จะเป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆ การขายของออนไลน์บ้าง การเข้าป่าหาของป่า ก็เป็นวิถีชีวิตของป้าถอน ซึ่งมีเพื่อนๆ เอฟ ซี คอยติดตามให้กำลังใจกันมากมาย สำหรับ สิบสอง คลิป ยอดวิวยอดไลค์จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก สวัสดีวันอาทิตย์จ้า ยอดวิว สามพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยแปดสิบหก ไลค์ คลิปต่อมา คุยกันยามค่ำๆจ้า ยอดวิว สามพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยยี่สิบ ไลค์ คลิปต่อมา กกอกร้อนร้อนจัง ยอดวิว สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยหกสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมาเดินป่าจ้า ยอดวิว สี่พันหกร้อยสามสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยสิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา ร้อนไหมคะ ยอดวิว สี่พันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยสามสิบห้า ไลค์ คลิปต่อมา บรรยากาศที่เขาบ้านเราจ้า ยอดวิว หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดียามแลงจ้า ยอดวิว สองพันแปดร้อยแปด ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยหนึ่ง ไลค์ คลิปต่อมา คิดว่าเด็กขึ้นได้ไหม ยอดวิว ห้าพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไลค์ คลิปต่อมา คุยกันยามเย็นๆจ้า ยอดวิว สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ไลค์ คลิปต่อมา ร้อนไหมคะ ยอดวิว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมา กับข้าวเย็นนี้จ้า ยอดวิว หกร้อยหกสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไลค์ คลิปต่อมา ทำอะไรกันนะ ยอดวิว สี่พันยี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยเก้าสิบ ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนมีจำนวน สามหมื่นเก้าพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดของช่องป้าถอน มีจำนวน สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมด มีจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คลิป มาดูความแตกต่างกันครับจากสัปดาห์ก่อน เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสอง จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องป้าถอนมีจำนวน สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย คน และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นเก้าพัน คน ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์มีจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย คน ในส่วนของจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดนั้น เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสอง มีจำนวนผู้เข้าชม สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสน ครั้ง และในสัปดาห์นี้มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นเป็น สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้ง ผ่านมาเจ็ดวันครับ มีผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น ห้าหมื่น ครั้ง จะสังเกตได้ว่าจำนวนผู้เข้าชม ในช่วงของสัปดาห์ที่ สิบสอง มีนาคม ในสัปดาห์นั้นจำนวนผู้เข้าชมในรอบสัปดาห์เพิ่มขึ้น ห้าหมื่น ครั้ง และในสัปดาห์นี้ จำนวนผู้เข้าชมก็ยังคงเดิม มีผู้เข้าชมจำนวน ห้าหมื่น ครั้ง โดยเฉลี่ยแล้ว ในแต่ละช่วงสัปดาห์ จำนวนผู้เข้าชมช่องป้าถอนบ้านกกอก ก็ยังมีระดับที่คงที่สม่ำเสมอมาเรื่อยๆ สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมที่สนใจ ก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับป้าถอนยังไงแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กับป้าถอนกันต่อไปครับสำหรับช่วงนี้ ข่าวคราวอะไรต่างๆ ที่เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชม ได้คอยติดตามนั้น ระยะเวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริง แต่ละเรื่องราวหลายๆคนหลายๆท่านก็ใจจดใจจ่อ เพื่อจะได้รู้ความจริงของบ้านกกอก ในเรื่องราวคดีของน้องชมพู่ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรม ที่จะเป็นผู้พิจารณาเรื่องราวที่เกิดขึ้น และน้องชมพู่ ก็คงจะได้รับความยุติธรรมนั้น ซึ่งช่วงนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดผิด จนกว่า ศาลจะมีคำพิพากษาตัดสิน ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่าน ภาวะวิกฤต การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ นับวันนี้แต่จะเพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น ยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่อง การรักษาสุขภาพของตนเอง ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง พบปะผู้คนพลุกพล่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จับต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดหมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ติดตามข้อมูลสถิติ ยอดวิวช่องป้าถอนบ้านกกอกกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ